ต้องหายตัวไปครับ
<laughs> นะครับผมนะฮะนะครับเรียกว่าสุดยอดมากวันนี้นะครับผมนะฮะจากวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นรุ่นพี่ที่เรียกได้ว่าพบเจอน้องๆแล้วก็นำน้องๆมาเป็นเรียกได้ว่าเป็นพี่เลี้ยงน้องๆมาให้น้องมาเดบิวต์ถึงวันนี้นะครับผมนะฮะมาวันนี้เนี่ยมาร่วมโชว์กับน้องๆด้วยนะครับต้าอูจ๋าตอนนี้พี่มั่นใจว่าคนรักต้าอูด้วยเช่นกันเนี่ยอยู่ในนี้เยอะมากฝากผลงานฝากอะไรให้พวกเราติดตามแล้วก็ผลงานต่อไปหน่อยจากต้าอูจ๋า
ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆหลานๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่นี่ด้วยนะครับผมต้าอู่วิทยาเองนะครับก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์นะครับผม on ไปแล้วใน Netflix แล้วก็ในแอปพลิเคชัน วันดี นะครับ Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปีเหล่าโจกงนะฮะมีใครได้ดูบ้างไหมครับ
ดูยัง
อ่าใครยังไม่ได้ดูฝากไปดูสนุกมากเลยช่องวันทำมันอย่างนี้เลยฮะอ่าแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมภาพยนตร์ก็จะมีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับผมจาก จี ดี เอช นะครับผม สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ รันรันนะครับก็ร่วมแสดงกับพี่เต๋อฉันทวิทย์นะครับผมอาไทยแล้วก็พี่นุ้ยนะครับแล้วก็ยังมีต้าเหนิงด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลงด้วยนะครับก็จะมีเพลงต่อไปนะจะปล่อยใกล้ๆนี้แล้วเดือนต่อไปแล้วนะครับก็ฝากติดตามต้าอู่ด้วยนะครับ
ครับ ตอนนี้สิ่งที่พี่ยืนฟังต้าอูอยู่เมื่อกี้ครับต้าอูฝากไปทั้งหมดทั้งซีรีส์ทั้งหนังทั้งเพลงนะครับมีอย่างอื่นที่ยังไม่ได้ทำอีกไหมลูก
อ๋อจริงๆก็มีสินค้าของตัวเอง ก็
งานนี้เป็นงานปิดขายได้ขายได้ลองดู
ก็มีมีหลายอย่างเลยนะครับก็ที่กำลังจะปล่อยออกมาอุ้ยมีอย่างเดียวก่อนนะครับคือพอดีเราก็อยากทำธุรกิจด้วยมีน้ำหอมครับขายกับเป็นเจ้าของกับน้องออฟโรดกันตพลจินดาทวีผลครับเป็นเป็นน้องวีของอาซานเป็นน้องภูมิใจของพี่หยางนะครับ
น้ำหอม ซึ่งน้ำหอมนะครับถ้าไม่ได้เทสก็จะไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงแอบไม่มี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 ไปซื้ออ่าไปซื้อกันมีมีช่องทางมีอะไรไหมฮะช่องทางการซื้อกันอะไรฮะ
เฮ้ย ใช่ครับ ฝากติดตามได้ทาง Open Label นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง X นะครับผม Instagram นะครับแล้วก็ Facebook Weibo มีหมดเลยแล้วก็สวัสดีแฟนคลับทุกคนด้วยไม่รู้มี international fan หรือเปล่า Hello say hi to every international fan นะครับ大家好啊你 好
You can say hi to Tao on the stage from the other countries.
啊请多多关照谢谢你们在看呢美美她的表演很厉害ก็请多多关照ใช่ไหมครับ懂吗
อ่า
听懂还是感动哦不是感动吗感动哦是对不起我错了อ้าวเงียบเลยทีนี้
มีครึ่งหนึ่งมาจากต่างประเทศ
อ่า
อีกครึ่งหนึ่งก็น่าจะอารมณ์เดียวกับพี่คืออ่าได้อยู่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 อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งน้ำหอมของเรายี่ห้ออะไรครับ
ครับ เมซงราวครับ
อ่า
ก็คือบ้านของเรานั่นเองอ่า
คนเขาหน้าตาดีคนเขาเป็นที่นิยมของทุกคนในทำอะไรเขาดูดีหมดนะนะครับผมนะฮะโอเคนะครับอย่าลืมติดตามต้าอู่ในช่องทางต่างๆรวมถึงเรื่องราวต่างๆด้วยนะครับขอบคุณต้าอู่ด้วยเสียงดังให้กับต้าอู่หน่อยเร็
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ
ว